ขึ้นสู่เวทีเลยครับ ขึ้นสู่เวทีเลยโอ้ โห คู่นี้โอ้ ไขมันทางด้านเลย โอ้โห แบกน้ำหนักเท่าไหร่ใครคุยเนี่ยโอ้ย พอกันเดี๋ยวฉันโตทันแดงก็บอกเดี๋ยวฉันโตทันเนินน้ำหนัก พุงฉันไม่กลัวหรอก นมฉันก็ไม่กลัวเดี๋ยวฉันทำ รอสักครู่รอสักครู่โอ้นี่ไว้ครูสวยเดี๋ยวรับรางวัลนะ โอ้ยยังไม่ถอยกันมุมกันเดี๋ยวต้องกลับมุมมาเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห โอ้ยเย้ ใจเย็นโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น เดี๋ยว เฮ้ย เอาแล้วแยกก่อนเดี๋ยวถอยไปก่อนติดปุ๊บไม่เอาติดเชือกไปก่อน เอาเดี๋ยวให้กรรมการต้องแยกก่อน โอ้เดี๋ยวอย่าออกนอกเวทีเอาแล้วออกมาเจอมาเจอมาเจอแล้วโอ้ยพอ หน่อยไม่เคยออกกำลังเลยเดี๋ยววันนี้คนแรกเนี่ยใน13 ปีเนี่ยไม่เคยออกกำลังเลยโอ้ยค่อยๆอย่าไปหักโหม อย่าไปหักโหมเดี๋ยวหายใจไม่ทันตายเลยนะ ขอใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ โอ้ ได้ใครบีบหัวไม่เป็นไร วันนี้ไขมันลดประมาณ5 กิโลอ่ะนะ อย่างน้อยไขมันประมาณ5 กิโลหรือ3 กิโลเดี๋ยวใจเย็นๆเอากลางเวทีก่อน ปิดตากันก่อนใจเย็นๆ เอาหันหลังก่อนถอยหลังถึงก้าวก่อนนะเอาเลยแยกก่อนเลยบอกก่อนโอ้ยเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันลื่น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  ตาเปิดตาเปิด มันลื่นไม่ได้โดนไม่ได้โดนยังไม่โดน เอาถอยกันบ้างก็ได้นะเอา มาทางนี้มาแล้วโอ้แยกแล้วพอแยกก่อน ชกเลยใช่แล้วชกเลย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 นั่นแหละชกเลยชกเลยข้างหน้าข้างหน้าชกเลยชกเลยนั่นแหละ นั่นแหละใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วข้างหลังนี่ข้างหลังซ้ายชกเลย นั่นแหละใช่แล้ว เอา ตกเวที ตกเวที คณะกรรมการดูและข้างเวทีด้วยนะห้ามตกเวทีเอาข้างหลังมีอัดฉีดมุมแดงอัดฉีดไปอีก500,000ข้างหลัง500,000แล้วเนี่ยโอ้เต็มที่เลย กลางเวทียกสุดท้ายโอ้ยเยี่ยมให้กันด้วย เดี๋ยวยกตัวนั้น ไม่แยกถอยกันหนึ่งก้าวก่อนเอาแล้วเอาแล้วเอา เอาแล้วเฮ้ยอย่าทุบมาทุบไม่ได้กรรมการแยกก่อนแยกก่อน อย่าทุบอย่าทุบไม่เอาไม่ทุบไม่ทุบนะเอาว่าเขาเรียกว่ายัดปล่อยเขาเอาแล้วอยู่แน่อยู่ตรงไหน เฮ้ยเอ้ยเอาเอาเอา เอาลบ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 ตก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 เดี๋ยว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 โอ้ย กรรมการคนเดียวเหนื่อยเดี๋ยวถอยหนึ่งก้าวจากแล้วนะหนึ่งก้าวมาถอยหนึ่งก้าวเอาแล้ว เอาแล้วไปแล้วไป ตัดไข่มาหมดแล้วก็ต้องระวังตรงไปที่ด้วย อย่าบังอย่าบังโอ้ย ไป บอดจงบอดจงบอดโอ้ยเหนื่อย โอ้ย แพ้ชนะไม่รู้แต่ว่า ผลคะแนนตัดสินของคณะกรรมการ สามเสียงให้อาเบอ ไม่เป็นไรนะครับสนุกสนุกเนาะ เราอย่าไป